ตอนนี้จ้าจะไปใส่สอยดาวนะคะ
เกิดมาชาตินี้ท่านก็เลย
สายสวรรค์จ้า
บวชบวชจนได้ ได้ดีเนาะได้เป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภออันนั้นเอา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 หมวกอันนี้เกียรติคุณโยมเนาะวันนี้สาธุชนทุกท่านทุกคนมาจากทางใกล้มาจากทางไกลเนาะ ก็ขอเจริญพรเด้อ มาทำความดีกันก่อนคุณโยมเนาะก่อนจะไปพักผ่อนหย่อนใจ เนาะพักผ่อนหย่อนใจอย่างสบายอารมณ์เนาะ วันนี้ได้ฟังแน่นอน ได้ฟังแน่นอนคุณโยมเนาะหมอลำให้ฟังแน่นอนจากนั้นก็มาทำอะไรกันก่อนเนาะมาสร้างบุญกุศลกันก่อน จากนั้นก็วันนี้สาธุชนทุกท่านทุกคนเนาะทางโน้นก็มีจ้าใส่บาตรวันเกิดใส่บาตรร้อยแปดคุณโยมเนาะเออใส่บาตรวันเกิดใส่บาตรร้อยแปดทีนี้ก็เห็นอยู่นี้คือโจกไหเสี่ยงโชคจ้ะโจกไหเสี่ยงโชคเนาะเออสิบบาทสิบบาทคุณโยมเนาะไม่ว่าโอ้เนาะเงินทุกบาทโยมทำบุญก็จะ มาสร้างวัดวาอารามนี่แหละคุณโยมเนาะ ฉะนั้นก็วันนี้ก็หลั่งไหลมาด้วยสายทานศรัทธาของสาธุชนทุกท่านทุกคนจ้าเนาะมาทำความดีกันความดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเอง ให้โชคดีปีใหม่เด้อโชคดีปีใหม่เนาะให้มีความสุข
แล้วค่ะ สวัสดีแล้วค่ะ
เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยเนาะ
ได้มาแล้วนะคะ
ฉะนั้นก็วันนี้
กับคุณครูเขียนให้แล้วจ้า
อาตมาภาพ